เออ
ไม่เบิ่งดอกเดี๋ยวโดนแบน
ลูบหัวตีมื้อแลงเด้อ <laughs> แก้ว
ซั่วไก่แบบบ้านๆ จ้า จักสิเอิ้นไก่หรือเอิ้นนกเจ้าเนาะ โตน้อยแฮง ที่เห็นนี่บ่แม่นไก่แจ้เด้ ไก่น้อย <laughs> เรื่องปรุงก็สิบ่มีหยังหลาย มื้อนี้สาวป่วงสิมาต้มถ่าบ่าวยัด สิใส่พวกเครื่องต้มยำไปก่อน แล้วก็ตามด้วยผงนัว เกลือ บักขามเปียก แล้วก็น้ำปลาแดก มื้อนี้สิต้มถ่าบ่าวยัด บ่าวยัดเลิกงานมาสิได้มาซั่วเลย ไก่สิได้เปื่อยพอดีซั่ว ไก่หรือนกเจ้าของเฮาเนาะ <laughs> เก่าคือเดิมล่ะ เฮ็ดแนวกินอยู่เฮือนล่ะเด้ อยู่นนทบุรีล่ะเด้ กลับมาจากมุกดาหารแล้วตอนนี้ พอปรุงน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อย นัวดีแล้ว สาวป่วงก็สิเอาไก่แจ้ของเฮาลงไป ไก่แจ้หรือว่าไก่บ้านของเฮานี่ล่ะ แต่ว่ามันน้อยพี่น้อง บ่ทันได้กินข้าวหลาย ตายซะก่อน <laughs> ไก่น้อยก็สิต้มบ่โดนดอกพี่น้อง ต้มจักคราวหนึ่ง นึ่งข้าวถ่าบ่าวยัดพร้อม ตอนนี้บ่าวยัดก็ได้มาฮอดเป็นที่เรียบร้อย ให้บ่าวยัดจัดการต่อ ส่วนสาวป่วงก็สิไปหาแนวเป๊กแนวถอนถ่าเด้อพี่น้อง ไปจ้า ไปเจอกับบ่าวยัด
พริกแห้ง พริกสด พริกขั่ว
พริกป่น
บ่ถึกจักแนว
มักเผ็ดเด้
พอแล้ว แสบดาก เอาพริกแม่ยายทะตำเองค่ะ
ข้าวคั่วอยู่ไหน ข้าวคั่วเรา ข้าวคั่วลงไปสักหน่อยหนึ่งนะ ข้าวคั่วนี่คั่วเองไหม
คั่วเอง ปั้นเอง พอแล้ว
ตัวของคน
หยัง ผงนัว
จะได้ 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 ไม่เห็น
<laughs> บ่หอม บัดนี้บ่ซอยได้รุ่นนี้
นี่หรือเปล่า
เออ นี่กรรไกร แล้วมีดอยู่ข้างๆ นั่นทำไมไม่เอามา
มา
งานจวด
บาดค่ำ บาดค่ำนะ บ่แม่นบาดมือ บาดมือบ่ได้กินแล้ว
มันไก่บาดก็สิงึดอยู่ดอก
อันนี้เพื่อนเนาะ คั่ว
คนช้าๆ แหน่ พี่น้องบ่เห็นนะ
เออ ไม่เบิ่งดอกเดี๋ยวโดนแบน
ลูบหัวตีมื้อแลงเด้อ <laughs> แก้ว กินตีนไหม ไปจ้ะ จัดเสิร์ฟ
สวัสดีครับ มาครับพี่น้อง มื้อนี้มาอยู่กับครัวสาวป่วงกับบ่าวยัดคือเก่า มื้อนี้มาต้มซั่วไก่บ้านพี่น้องเอ้ย ต้มซั่วไก่บ้าน ซดน้ำโกโก้
สมัคร
ยอด ตำกุ้ง
ตำกุ้งฝอย น้ำลายแตกนำบ่าวยัด ปลาแห้ง ลงสระมื้อนั้น ลงหนองมื้อนั้นล่ะพี่น้อง
ปลาแห้ง
แห้งคักอีหลี แดด 43 องศานะ บ่แห้งได้จั่งใด ไปแล้วพี่น้อง อำลา เอาปั้นข้าวใหญ่แหน่จักบาท ซั่วไก่นี่ คำข้าวบ่
กินผู้อื่นบ่ได้แล้ว ข้าวใหญ่ใส่
ปั้นละ 5 บาท น้ำโกรก เป็นน้ำลายน้ำเอือกเอือกพุ่นละ ไปละ
ผมไปรวยอยู่
ผักแพวก็หอมคักเนาะ